มาซ้อมกัน
นี่
ขอบคุณย่านกมา
ขอบคุณใครคะ คุณ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณท่านมากมาก
ขอบคุณท่านมากมาก อ่ะ
ขอบคุณ
คุณขอบคุณขอบคุณท่านมากมากขอบคุณ อะไรนะที่การุณาใช่ไหม
กรุณา
นะ
ขอบคุณย่านกนะคะ
อ่ะเอาก้มหัวหน่อยลูก
อ่ะก้มหัวหน่อยลูกก้มหัวก้มหัวหน่อย
อ่ะ พนมมือไปแล้ว
พนมมือ <laughs> อยู่ดีก็มาพนมมือนะ เอฟ ซี นะ พนมมือ
พนมมือ
อ๋อเท้าท่านางงามท่านางงามเขาอย่างนี้นะคะ
ท่านางงาม ท่านางงามเหรอคะ
นี่ นางงามจะสัมภาษณ์อะไรคะ
ท่านางงามเหรอคะ
ขอสัมภาษณ์พิเศษหน่อยค่ะ
ท่านางงามเหรอคะ
คุณมิเกล คุณ
ท่านางงามเหรอคะ
มิเกลคะ วันนี้
ท่านางงามเหรอคะลูก
มิเกลฝันว่าอะไรคะ โอ้โห มีท่าจับมืออย่างนี้เลย
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณยานกมากมาก
ขอบคุณท่าน มากขอบคุณ
คุณที่ก
กา
รุณา
ณา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะก้มหัวเร็ว
อ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อ่ะก้มหัวลงนิดนึงลูกอ่ะขอบคุณนะ
อ่า ขอบคุณแบบนางงามยังไงคะ
เออ มีจับมือเนี่ยเออ
จะจะจะ ยิ้มหน่อยสิคะ
มิเกลมังกร
มิเกล มิเกล อี
เฮ้
อามิเกลจ้า อามิเกลจ้า
จ้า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 
จ้า
จ้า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 
จ้าเอ๋
จ้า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 
มิเกล อามิเกลบ่ยิ้ม
อะไรเจ๊เจ๊
คือเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ยิ้มดีกันนะ
เพิ่นตื่นเพิ่นตื่นด่วนแล้วไง ตื่นด่วน
เมื่อวานนี้ไปอันมัน อัน อากาศดีนะวันเนาะ
ขั้น
เนาะ
เพิ่นสิเริ่ม พอเพิ่นตื่นเป็นชั่วโมงแล้ว
เอ
เตรียมนอนแล้ว
้
ถ้าตื่นมานี่ยิ้มอย่างเดียวเลย
เนาะ เนาะอามิเกลมิเกล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ๊เอ๋
สวัสดีค่ะ
มิเกล
มองต่ำแล้วมองต่ำแล้ว
มังกร เฮ้ย
มองต่ำแล้วมองต่ำแล้ว
อับอับอับ
สวัสดีค่ะ อยากนอนได้บ่
โอ้มังกรขี่ม้าเก่งเลยว่ะ
อ้าวมิเกลก็ขี่ม้าเหมือนกัน
กับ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 
เก็บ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 
ขี่ม้าแอ๊บ เออ
กับกับกับ
เออ ดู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 
ยอกแกทางลาย
คนละไซส์เลย เอ๊ เอ๊
ว่ะ
นี่มันถ่ายเอกสารพ่อมาเลยนี่นา
อยู่กับย่าไหม
อยู่กับใครดี
ยิ้ม ยิ้มใส่กล้องแอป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 
บ่
ยิ้ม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  เออเตะท่าหน่อยเตะท่าหน่อย เอาท่าเท่ๆหน่อย
ยิ้มยิ้มยิ้ม มองกล้อง ค่ะ ค่ะ
ยิ้ม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
คืออะไรคะ คืออะไรคะ กล้องไงคะ
ร้านที่เป็นสมแล้วจ้ะ หมุนหน้าหมุนหลังนั่นแหละ นั่งนิ่งๆหน่อยคนเหนื่อย
ไม่นิ่งไม่นิ่ง อย่า
อะไรลูก
รู้จักใครน่าเลย
อะไรลูก
หมารู้เจ้าแล้วนี่หมารู้เจ้าแล้วนี่ น่ะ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  รู้จักใครนะ
แปดสี่หก เมื่อกี้เพิ่นเอาไปใบหนึ่ง
แปดสี่ห้าแปดสี่หกเก้าสี่หก
วันนี้มาข้างนอกก็จะได้มาแวะไหว้องค์พระใหญ่ นะคะ ตอนนั้นที่พี่ถูกเลขเพราะว่าเลขมันเหลือไม่ใช่เหรอ
เออ
อันนี้เต็มแผงเลย
มายังวันใหม่ๆอยู่ มันก็เลยเหลือเยอะนี่แหละเดี๋ยวมันก็
เอาอะไรดี
แล้วแต่
เมื่อกี้
นี่แหละ
แม่ค้าเขาทักเลขทะเบียนรถด้วย
เหรอ
เนี่ยเห็นไหมเขาเตรียมไว้รอไว้เลย
สี่แปดหกไปด้วยแม่ค้าก็จ้องแม่ค้าก็จ้องแต่ทะเบียนรถนั่นแหละ
สี่แปดหก แปดสี่หกมีใบเดียวป่ะครับ
ห้าห้าหนึ่งศูนย์ป่ะเลขหลักอะหลักโฉนด
ค่ะ
อ่าห้าหนึ่งศูนย์ใช่เดี๋ยวลองลองลองงวดนี้ดูกันนะห้าหนึ่งศูนย์
ห้าสี่หนึ่งเลยนะ
มีไหมพี่ ห้าหนึ่งศูนย์มีพอดีเลย
มีสองใบค่ะ
ถ้าถูกจะเอาไปทำอะไร
ถ้าสุกเดี๋ยวจะเอาไปสมทบย่านก
อื้อหือ
อ่า
อะไรนะที่ปู่คมถามย่านกว่าได้รางวัลที่หนึ่งย่านกจะเอาไปทำอะไร
อ่า สมทบย่านกงานบวช
ย่านกบอกว่าเอาไปเป็นทุนบวชมังกร
บวชมังกรมิเกียวมังกรไม่ใช่มิเกียว
อย่า ถ้าถูกก็จะเอาไปสมทบด้วยนะคะ
อ่า ห้า ห้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
เรียบร้อย ยังรัชนก
เนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาหลาน
<laughs> ก็
ย่าหน่อยปลื้มกับปูสันกับปลื้มหลาย
ก็เกิดมาร่วมทำบุญร่วมชาติกันมาแล้วค่ะคุณย่า
เออ
<laughs>
ร้านเออเป็น ไอ้คนไอ้ กูจะควบได้เบิ่งหน้าเบิ่งตา เบิ่งแวว
มาอยู่นี่ผ่องขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม
ขาวผ่องขึ้นเยอะเลย <laughs>
ขาวผ่องเลยล่ะสิ
ใช่
น้ำดี
อ่า
<chuckles> ลุงเมย์บอกน้ำดี
เดี๋ยว
น้ำแบบสะอาดน้ำ <chuckles> ประปาใสแจ๋ว
แม่น นี่ก็กี่น้ำบ่ค่อยอันนี้เพราะว่าน้ำในบึงในอันนี้ห้วยเนาะมัน
<chuckles> ค่ะ
มีสะอาดปานใดน้ำแม่น้อยๆเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณปู่
อืม
ครับครับ
<laughs> ฝากฝากกระจับไปให้แล้วนะคะคุณปู่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆอยากได้มานานละ
ขอบคุณครับนะ
<chuckles> คราวหน้าคุณปู่กับคุณย่าต้องมาแล้วแหละ
อ่าอ่าครับ
<chuckles> เสียดาย
หลายขอบคุณคุณย่าเนี่ย
ครับ ก็ ดีใจขอบคุณคุณย่านะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า
ใช่
เกิดมาเป็นญาติกันแล้วค่ะ คุณปู่คุณย่า <chuckles>
คือก็จะให้ไป อยู่กับคุณย่านั่นแหละทั้งคุณน่ะให้
<chuckles>
เขาแข็งแรงจักหน่อยนะ
ขอบคุณย่าทิพย์ด้วยนะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณย่าทิพย์ก็มานัดกันที่ร้านกาแฟอยู่ค่ะคุณปู่ อ่า
อืม เดี๋ยว
ก็บอกลุงเนงก็ต้องไปไปมามาแล้วล่ะ เพราะว่ามีกิจการที่นี่แล้ว
ก็จะ ปรึกษากันอยู่หรอก
<laughs> จะกุศล เอฟ ซี ก็ห่วงบอกว่ากลัวคุณปู่กับคุณย่าน้อยใจว่าอุตส่าห์ไปอยู่ด้วยบอกไม่หรอก
ไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอกเข้าใจอยู่เดี๋ยวอีก
หยิบ
สักพักหนึ่งก็ไป
<laughs> อาชีพลูกหลานเนาะปู่เนาะย่าเนาะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทานกาแฟ รอรอขอบคุณย่าทิพย์อยู่ก็จะเดินทางกันแล้วค่ะ
ครับผมแม่ว่ามาหรือยังแม่ว่า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับมาพิษณุโลกรอบนี้ ไม่ได้เห็นหลายอย่างเลย เอฟ ซี มาเติมน้ำมันนะ เอฟ ซี มาแวะที่ปั๊มเนี่ยแม่นกบอกว่ามีปลาคาร์ฟตัวโตด้วยเมี่ยงปลา
เมี่ยงปลา
นี่ เอาไปทำเมี่ยงได้ไหมเนี่ย
โอ้ยตัวละแพงค่ะ
<laughs>
ตัวละตัวละเป็นหมื่น
ตัวละแพงฮะตัวละแพงอันนี้พูดเล่นนะ เอฟ ซี นั่นนั่นนั่นแม่นกไปละ
โอ
นี่
้
โอ้โห ตัวโตมาก เอฟ ซี อ๋อเขามีอาหารปลาให้
นี่มาดูตัวนี้ใหญ่กว่าเด็กอีก
ให้บริการด้วยฮะเนี่ย สแกน
นี่อันนี้ใหญ่กว่าน้องมังกรมิเกลอีก
ไหนฮะ มาเติมน้ำมัน เอฟ ซี แม่นกบอกว่า ตรงนี้เนี่ยมีปลาคาร์ฟด้วย
หาน้องหมาเลย
แม่นก
ค่ะ
ปลาเนี่ยมันมีเพศไหมครับ
อันนี้อันนี้ไม่มีแต่ตัวผู้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นปลาคาร์ฟค่ะ ไม่มีไม่ใช่ปลาค่ะ
โอ้ นู่น เอฟ ซี ดูดูดู โอ้
เงินค่ะตัวตัวทองอ่ะ ตัวเงินตัวทองอ่ะเขาใหญ่สุด
อืม อ้วนมากเลย เอฟ ซี
ใช่ค่ะ
โซนนี้เหมือนจะ
มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้นี่ มาแล้วปะ เหมือนพยูนเลยตัวโตมากเลย
เฮ้ย มามาฝั่งนี้แล้วค่ะ เหมือนเขาจะตั้งครรภ์นะคะ ตัวสีทองอะค่ะ
อืม
นู่นนะคะ
ไปกินมุมมุม
เขาเขาจะว่ายไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ
นู่นนู่น
สงสัยคนให้เยอะไม่ค่อยเลย
ให้กินทุกวันมั้งอืม
เขาอ้วน ใครมาก็ให้เพราะเพราะ
ใครมาก็ให้
เขาน่ารัก
นี่ สีทองสวย
ตัวอ้วนมากเลยเนาะเราเห็นในโฆษณา
อู
นู่น้ตัวนู้นใหญ่มาก
ตัวไม่อ้วนขนาดนี้
นู่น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 
แล้วก็ไปเลี้ยงปลาคาร์ฟนะที่อำนาจเจริญน่ะ
ครับ
คุณคุณปู่สำคะคุณย่าหน่อย
ตัวเท่าไหร่
ปูซ้ำ
อย่าลืมขุดสระไว้นะคะ
เป็นโซนปลาคาร์ฟเนาะ
แล้วก็ใช่ค่ะทำคลองไส้ไก่ไปแล้วเอาน้ำชลประทานไปแล้วก็เลี้ยงปลาคาร์ฟ
อุ้ยตัวนี้ กินตะไคร่น้
อืม
มีเรือนพักริมริมสระด้วยนะคะสี่หลังค่ะปู่สำ เดี๋ยวย่านกเอาไปหลังนึงนะคะ
เอ๊นี่ยานก จัดให้หนึ่งหลังเลย
ย่านกจะไปนอนรอบสระปู่สำ
นี่ นี่
ปลาตัวใหญ่สุดนะคะเนี่ย มีหนวดอะคะ
ตัวผู้หมด
นี่นี่โอ
ตัว้ผู้หมดเหรอคะอ๋อใช่ใช่ปลาคาร์ฟเนอะ
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนี่ หนวดทุกตัวเลย
ำไม่มีตัวเมีย
ไม่มีตัวเมียค่ะปลาตัวผู้ปลาคาร์ฟ
เอฟ ซี ดูเปรียบเทียบระหว่างพ่อเปานะฮะ
อุ้ยตัวใหญ่นี่นี่สีส้ม
แล้วก็ปลาเนี่ย ตัวเท่ากันเลย
ตัวใหญ่กว่าขาพ่อเปาอีกตัวเนี้ยนะ
เอฟ ซี ดูว่าระหว่างพ่อเปากับ ที่รักแม่น้องน้อยใครใหญ่กว่ากันดูดิ
<laughs>
พอเทียบกันแล้วอันนี้สูงใหญ่กว่า
ใช่
นี่นะ
อู้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่สีสี
นี่ตัวนี้สีนาคเห็นไหมคะ
สีแบบตัวนั้น
ปลาคาร์ฟตัวโตมากเลยอ่ะ
อย่าพี่เด็กอยากจะถ่ายคุณลุงก็บอกมาสิ
เนี่ย <laughs> เก็บช็อตเก็บช็อต
ยิงต่างคนต่างยิงกัน
ใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่มากเลย
อาวุธเท่ากันไม่ไม่
ไม่กลัวกันแล้วอายุเท่ากันไม่กลัวกันแล้วบอกเขาบอกไม่กลัวกันแล้วอายุเท่ากัน
มีอาวุธ
<laughs> ตัวเราน่าจะแพงเนาะไม่นกเนาะ
ก็ตัว ตอนนั้นที่ซื้อมาก็ตัวห้าหกพันแต่ตัวนิดเดียวอะค่ะ
อืม
เอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้านเยอะเหมือนกันแต่ตัวนี้น่าจะหลายแล้ว
อืม
ตัวหลายหลักหมื่นแต่ว่ากี่หมื่นเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะว่าตอนที่เขาเขาไปซื้อมาจากญี่ปุ่นมาเพาะขยายพันธุ์นั้นตัวละล้านนะที่เขาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา
อืม
ตัวละล้านค่ะ
ตัวอ้วนมาก
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะที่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 ไข่มาเลยนะคะแล้วก็เอามาเลี้ยงรู้สึกว่าเขาจะเอามาไว้ที่ป่าแดงเพชรบูรณ์นะคะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวละล้านบาท เพื่อมาเพาะพันธุ์ขยายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่บอลนี่น่าจะหลายล้าน
เขาจะเป็นเป็นคลองน้ำเป็นหินอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มีปลาคาร์ฟอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
เลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์
โอ้ถ้าไปได้เอาไปแล้วเนี่ย
นี่ก็ตัวใหญ่สีขาวดำ
อืมดูดูดู
เนี่ยเด็กๆเขาจะชอบความพลิ้วไหวแบบเนี้ยถ่ายไปให้มิเกลดู
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้ปู่สามย่าหน่อยเลี้ยงนะคะทำบ่อปลาคาร์ฟนะคะทำบ่อปลาคาร์ฟไว้นะคะ คุณปู่คุณย่าไว้ให้มังกรมิเกลดูนะคะ เพราะว่าสวยแล้วก็เขาพลิ้วไหวด้วยค่ะ
โอ้เออ
ชอบมากเลยค่ะ มันเป็นสีสี ถ้าถ้าเอาลูกมาดูอ่ะหนูว่าลูกดูอยู่นะเนาะ
อืม
สบายดีนะคะ
ครับพี่นกสบายดีครับ
ผมจะเรียกกลับคุณลุงจะเรียกกลับบ้าน เรียกกลับบ้าน
ลองจับหัว
ครับนะครับ เอฟ ซี มากับน้องเมย์เมย์เมย์มาโอ้ไม่นกไม่นกเรียกปลาไม่นกเรียกปลา
คือแม่นกจะจับหัวมัน
อ๋อผมว่าน่าจะเป็นร้านอะตรงเนี้ยนะฮะร้านหนึ่งคงไม่พอ เพราะว่าปลาตัวแค่เล็กๆนี่ก็ห้าพันละอันนี้ตัวละหลายหมื่นนะนี่
ถามสิริไม่รู้ไม่รู้เรื่องสิริ
ปากมาหน่อย
เราเนี่ยตัวนี้มันคุ้น
ฟังเสียงด้วยพี่เมย์
เมื่อกี้เขาขึ้นมาให้ลูกหัว
ได้ยินเนาะได้ยินได้ยินสีเงินสีทองมันมีทุกสีสวยมากสีทองขึ้นแล้วสีแดงจับได้แล้ว
เชื่องจังเลยมาใหม่
อะไรนะเมย์
ตัวเมียนั่นนี่
เนี่ยไปนอนจอดไปจอดข้างกัน
หนวดแล้วก็นะไม่มีหนวด
ตัวเมียไม่มีค่ะ
ไปนอน
มาได้มาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงหนวด
โอเคนะครับ มาดูปลาคาร์ฟนะฮะ น่าจะมีแต่ตัวผู้เพราะว่าเป็นปลาคาร์ฟนะฮะ เดี๋ยวจะเดินทางต่อ อ๋อ
อันนี้เขาหิน เราซื้อโฟมโฟมก้อนมาวาง แล้วก็ปูน ปูนไล่ไล่ไล่แล้วก็เอาวางปูนไล่ไล่ไล่แล้ววางแล้วเอาปูนพ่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 นก็ทำเป็น น้ำตก
ก็เป็นไอเดียของเรานะ
ไอเดียของเรา อันนี้ของเขาก็เป็นหินแต่ไอเดียของเราอ่ะ ใช้ก้อนใช้ซื้อโฟมก้อน โฟมก้อนแล้วก็ทำปูนเหลวๆวางวางวางแล้วก็ปูนพ่นพ่นพ่นอย่างเงี้ยแล้วต่อไปเขาก็จะเป็นตะไคร่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นหินหินก็ไม่เห็นแล้วโฟมก็จะกลายเป็นตะไคร่อย่างเงี้ย
ครับ
มาน้ำหนักเบาแล้วก็เบาเงินด้วย <laughs> ให้ปูสามทำนะคะ ทำน้ำตก
น้ำตก